วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเงินคริปโตฟรีนะครับที่มีชื่อว่า Litecoin นะครับผมสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการหาเงินคริปโตอยู่แล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเงินคริปโตฟรีนะครับที่มีชื่อว่า Litecoin นะครับผมสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการหาเงินคริปโตอยู่แล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับสำหรับมือใหม่เลยนะครับสิ่งที่เราจะต้องมีในการทำเงินคริปโตเนี่ยก็คือกระเป๋าในการเก็บเหรียญคริปโตต่างๆนะครับจะเป็น Bitkub SatangPro Binance Zipmex บิทาซซ่า Coinbase อ่า FacuetPay นะครับคุณก็ไปสมัครกันได้นะครับวิธีการสมัครของแต่ละกระเป๋าเนี่ยผมจะแนบไปให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับเพราะว่าผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนการสมัครไปแล้วนะครับผมใน YouTube มีสอนค่อนข้างหลายช่องเลยที่เขาทำคลิปวิดีโอสอนการสมัครกระเป๋าลองเข้าไปศึกษาหรือว่าค้นหาดูนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยควรที่จะศึกษาเพิ่มเติมเยอะๆเลยนะครับเพราะว่าในเรื่องของคริปโตเนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างที่เราจะต้องรู้ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันมีหลายขั้นตอนการหาและก็การขายเป็นเงินบาททำอย่างไรนะครับควรที่จะศึกษาเยอะๆนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเนาะก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะให้ดูเหรียญ Litecoin ก่อนว่าตอนนี้เนี่ยผมมี Litecoin ประมาณเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเหรียญ Litecoin หรือว่า แอล ที ซี นะครับผมมีประมาณ ศูนย์จุดสามเจ็ดหกหนึ่งหกแปดสามแปด แอล ที ซี นะครับตัวนี้ก็ได้จากการทำเว็บไซต์ฟรีแอปฟรีต่างๆเก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับถ้าใครที่เป็นสายคริปโตเนี่ยก็สามารถเก็บไว้ก่อนได้เนาะในอีก สองถึงสาม ปี ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าราคาของเหรียญต่างๆเนี่ยมันจะขึ้นมากแค่ไหนหรือว่ามันจะลงมากแค่ไหนอันนี้เราไม่สามารถรู้ได้นะครับผมเราก็สามารถถือแบบนี้ไปก่อนได้เลยนะครับเมื่อราคามันขึ้นหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหรือว่าหลักล้านนะครับผมเราก็สามารถขายเพื่อที่จะรอในอนาคตข้างหน้าเนี่ยราคามันจะมากกว่าเดิมที่เราถือณตอนนี้นะครับผมก็ถือไว้ก่อนได้เนาะถ้าใครไม่รีบใช้เงินนะครับสำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาอัปเดตและก็แนะนำวันนี้นะครับผมก็คือเว็บไซต์นี้เลยนะครับมีชื่อว่า free-litecoin นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บที่ทำเงินได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเนาะทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์นะครับในส่วนของเว็บนี้เนี่ยจะเป็นการทำเงินเหรียญ Litecoin โดยเฉพาะนะครับไม่สามารถเก็บเหรียญอื่นได้ใครที่จะเก็บเหรียญนี้ก็มาทำที่เว็บไซต์นี้นะครับผมหรือใครที่มีเว็บไซต์ที่เก็บเหรียญอื่นได้เนี่ยก็มาแนะนำกับผมได้เนาะด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ถ้ามีนะครับแล้วก็จ่ายจริงเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปวิดีโอสอนการใช้งานนะครับโอเคนะครับสำหรับวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ลิงก์การสมัครจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมโอเคเมื่อเราสมัครเสร็จนะครับเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับก็จะเจอในหน้าแรกของเว็บไซต์เป็นแบบนี้เลยนะครับเว็บนี้จะเป็นการเคลมเหรียญนะครับทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับเป็นการเคลมเหรียญทุกหนึ่งชั่วโมงเนาะใครที่มีเวลาว่างก็สามารถกดได้ทุกหนึ่งชั่วโมงเลยวิธีการทำนะครับก็ให้เราดูตรงนี้นะครับในกรอบเนี่ยจะมีเลขนำโชคนะครับและก็ค่าเงินที่เป็นของ Litecoin เนาะมันจะทำการสุ่มเลขนำโชคให้เรานะครับถ้าสุ่มเลขได้เนี่ยมันก็จะสุ่มเป็นในส่วนของ เหรียญ Litecoin ให้เราดูด้วยนะครับประมาณนี้โอเคนะครับวิธีการเคลมเหรียญนะครับก็ให้เราพิมพ์ข้อความลงไปในช่องเนาะตามที่เราได้รับเลยว่าเป็นตัวอะไรนะครับ F A J W K X นะครับผมจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดหมายเลขม้วนนะครับโอเคนะครับผมก็สุ่มได้เลขนะครับสามหนึ่งเก้าแปดก็คือเราจะได้รับในช่องแรกเนาะเป็นห้าร้อยหกสิบเอ็ดไลท์โตชินะครับถามว่าการเคลมตรงนี้เนี่ยเป็นเงินกี่บาทนะครับเราอยากรู้เนาะเราก็คัดลอกตรงนี้ไปนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เรามาที่ Google นะครับค้นหาคำว่าแปลงค่า แอล ที ซี เนาะแล้วก็ให้เราใส่ยอดในช่องด้านซ้ายมือนะครับใส่ลงไปทั้งหมดเลยจากนั้นนะครับเขาก็จะแปลงค่าเป็นเงินบาทไทยให้เราดูนะครับผมก็จะได้รับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ บาทไทยนะครับถามว่าการเคลมหนึ่งครั้งเนี่ยมันได้เยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะนะก็ขึ้นอยู่กับดวงของเราด้วยนะครับถ้าอย่างเช่นเราสุ่มเจอ หนึ่งหมื่น คะแนนเนี่ยก็จะได้ หนึ่งจุดสี่ อ่า หนึ่งจุดสี่ ของ แอล ที ซี นะครับเป็นเงินกี่บาทแล้วก็มาคำนวณเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งจุดสี่ ก็ประมาณ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม บาทนะครับราคาของ Litecoin ตอนนี้เนี่ยมันจะอยู่แค่ สี่พัน นะครับผม สี่พันสามร้อย ต่อหนึ่งเหรียญนะครับต่อหนึ่งเหรียญ Litecoin เนาะถามว่าตอนนี้เนี่ยราคามันยังถูกอยู่แล้วในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าถ้าราคามันขึ้นไปหลักหมื่น สองหมื่น หรือว่า หนึ่งแสน นะครับผมเราก็สามารถถือไว้ก่อนได้เนาะถ้าใครไม่รีบใช้เงินนะครับผมวิธีการเคลมก็ประมาณนี้นะครับเราก็รอเวลานะครับผมอีกห้าสิบเจ็ดนาทีหรือประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อการเคลมหนึ่งครั้งนะครับเราก็สามารถมากดเคลมได้เรื่อยๆนะครับทุกหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับหนึ่งวันเนี่ยไม่จำกัดนะครับถ้าเรามีเวลาว่างเราก็มากดเคลมได้เลยนะครับผมเมนูต่อไปนะครับผมก็เป็นในส่วนของคูณนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเดิมพันหรือว่าการเล่นเหมือนกับการพนันเนาะอันนี้ผมไม่แนะนำให้เล่นเนาะอันนี้แนะนำให้ข้ามไปเลยนะครับหวยแล้วก็กระบองเนี่ยอันนี้ผมแนะนำทั้งสามเมนูนี้เนี่ยไม่แนะนำให้เล่นนะครับเพราะว่ามันจะใช้ยอดเงินที่เราเก็บสะสมมาเนี่ยในการเล่นนะครับตัวนี้ขอข้ามเลยนะครับต่อไปเป็นผู้อ้างอิงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับเราสามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับตามช่องทางต่างๆได้เลยนะครับคุณจะแนะนำผ่านช่องทางไหนก็ได้นะครับผมมีลิงก์ตรงนี้นะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลด้วยนะครับว่าเราเนี่ยจะแนะนำไปในรูปแบบไหนนะครับผมที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับเงินเร็วขึ้นและก็จะได้ถอนเงินเร็วขึ้นนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมเป็นประวัติโดยย่อนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่ในส่วนของลิงก์กระเป๋านะครับตรงนี้เนี่ยลิงก์กระเป๋าเอาจากกระเป๋าที่เรามีเนาะที่เป็นกระเป๋าเก็บเหรียญคริปโตนะครับใครที่ยังไม่มีกระเป๋านะครับก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับเมื่อเรามีกระเป๋าแล้วเนี่ยเราก็เอาลิงก์กระเป๋าของ Litecoin นะครับมาใส่ตรงนี้เพื่อที่จะรับเงินจากเว็บไซต์นี้นะครับผมต่อไปนะครับเป็นสถิตินะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินของผมนะครับอันนี้ผมถอนไปทั้งหมดตามนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็ถอนไปประมาณห้าครั้งแล้วนะครับผมตามที่ผมได้ลงคลิปไปนั่นเองนะครับคำว่าถอนนะครับก็คือการถอนเงินนะครับผมบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจว่าต้องถอนตรงไหนอย่างไรนะครับเมื่อเรากดถอนมาตรงนี้ปุ๊บนะครับถ้าเราใส่ลิงก์กระเป๋าไว้แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นลิงก์กระเป๋าของเรานะครับเป็นที่อยู่ของ Litecoin ของเราเนาะถ้าเรายังไม่ใส่เนี่ยก็ให้เรากดโปรไฟล์แล้วก็ไปใส่ลิงก์กระเป๋านะครับผม ขั้นต่ำในการถอนนะครับคุณจะต้องมียอดด้านบนขวาของคุณเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับถึงจะทำการถอนได้นะครับผมสำหรับค่าธรรมเนียมนะครับค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับถึงจะทำการถอนได้เนาะเมื่อเราจะถอนนะครับผมแนะนำนะครับให้เรามียอดมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับผม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า เนาะเพราะว่ามันจะหักค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับเวลาเราจะถอนขั้นต่ำเลยนะครับต้องเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า บนยอดด้านขวาบนของเรานะครับจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ถึงจะทำการถอนขั้นต่ำได้นะครับเพราะว่าบวกค่าธรรมเนียมด้วยนั่นเองนะครับเห็นไหมตรงนี้ด้านล่างเนี่ยรวมทั้งหมดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับเวลาเราถอนเราก็แก้ captcha แล้วก็กดถอนได้เลยนะครับผมแค่นี้ง่ายๆสำหรับการถอนเงินนะครับสำหรับเงินฝากตรงนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้เราฝากเงินเข้ามาอย่างเว็บไซต์นะครับเพราะว่ามันจะไม่คุ้มกับการที่เราจะฝากเงินเข้ามานะครับผมแนะนำให้เราทำฟรีนะครับติดต่อนะครับก็สามารถติดต่อแอดมินนะครับหรือว่า support ของเว็บไซต์ได้นะครับผมตามนี้เลยนะครับคำถามที่พบบ่อยก็จะเป็นคำถามทั่วไปที่หลายๆคนสงสัยหรือว่าที่สอบถามแอดมินไปเนาะมันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เรานะครับประมาณนี้ในส่วนของการใช้งานของเว็บไซต์นี้นะครับไม่ยากนะครับผมก็ลองเข้ามาทำดูได้เนาะจ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับในส่วนของตลาดคริปโตตอนนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแดงนะครับผมนี่ฮะตลาดแดงเลยนะเพราะว่าราคาเหรียญตกค่อนข้างเยอะนะครับแต่เราก็สามารถทำฟรีได้นะครับเราไม่ได้ซีเรียสอะไรถ้าราคามันจะลงหรือว่าราคามันจะขึ้นนะครับเราก็สามารถเก็บไปได้เรื่อยๆเนาะในส่วนของ Litecoin ตอนนี้นะครับผมก็ตกอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตกอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับดูจากกราฟนะครับผมตรงนี้เนาะในเรื่องของการดูกราฟเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผมเน้นเก็บเหรียญอย่างเดียวเนาะเก็บไว้เราขายตอนที่ราคามันสูงนะครับอ่าตอนนี้ราคาอยู่ที่ สาม สี่พันสามร้อย กว่าบาทนะครับสูงสุดประมาณ สี่พันหกร้อย เนาะจากที่ผมเคยทำมาเนี่ยแล้วก็ดูของเหรียญ Litecoin นะครับเคยขึ้นไปสูงสุดที่ประมาณ หมื่น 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 กว่านะครับผม หมื่น กว่าบาทนะครับต่อหนึ่งเหรียญนะครับผมเราก็สามารถเก็บได้เนาะในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือว่ามันจะลงเนาะตอนนี้ผมมีอ่าสาม ศูนย์จุดสาม นะครับถ้าผมจะขายนะครับถ้าผมจะขายทั้งหมดนะครับตอนราคา สี่ สี่พัน นะครับ สี่พันสามร้อย บาทเนี่ยผมจะได้เงินประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผมอันนี้ผมยังไม่ขายเนาะผมก็เก็บไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะรอถ้ามันขึ้นไปที่ หมื่น นะครับ หมื่น เนาะผมก็จะได้ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย บาทเห็นไหมซึ่งมันก็ได้เยอะนะครับถ้าอีกห้าปีข้างหน้ามันขึ้นไป หนึ่งแสน ล่ะผมก็จะได้ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมอ่าอีกยี่สิบปีข้างหน้าขึ้นไปหนึ่งล้านนะครับผมก็อาจจะเป็นเงิน สามแสน นะครับผมถ้าเราไม่รีบขายนะครับเราก็สามารถเก็บไปได้ในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือว่ามันจะลงเนาะในส่วนของเหรียญคริปโตต่างๆนะครับผมเราก็สามารถถือไว้ก่อนได้เลยนะครับยังไงก็ลองไปใช้งานดูนะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบการหาเหรียญคริปโตต่างๆเนี่ยผมจะเอามาลงให้อีกนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ